ห่อขนมให้อเล็ก อันนี้เอาไปอุ่น อุ่นเอ ในเตาอบทุกคน ห่อขนมให้อเล็กเอาไปกินแล้วก็ไปฝากเพื่อนด้วย เล็กได้ขั้นบาระเอ็น <laughs> ขั้นบาระเอ็นนะซอง อันนี้อเล็กเอาไปสอง เดี๋ยวก็เอาคุกกี้ไปด้วยจ้ะ
ขอบคุณครับแม่
เอาคุกกี้ไปด้วย เอาอันนี้ไปด้วย
ขอบคุณครับ
มีทุ ไม่เอาอันนั้นนะ
นี่
เออ อันนั้นมันมีสามชิ้นเอง เออ ถุงนั้นแหละ
แบ่งเพื่อนได้
อย่าลืม ถามเพื่อนด้วย
ครับ
มีนม มีไข่ มีแป้ง
มีช็อกโกแลต
ไม่ใช่ ถ้าใครแพ้ก็กินไม่ได้
ครับ
ช้าแล้วหยองเอ้ย ช้าแล้วลูก ไป
ถ้าช่วยอิ่มท้องไม่สายทุกคน
ถ้าช่วยอิ่มท้องไม่สาย
No.
ไปโรงเรียน เออไป ดูบรรยากาศฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนะทุกคน แม่
ครับทุกคน ได้แล้ว
ไปไปสายแล้วลูก
อุ้ย
Klocka idag.
นี่แหละกินมั้ง
Tre.
Kanske.
อ่ะกลัวกลัว
Ja. เอ้ยเบียดทุกคน เฮ้ย
ถุงมือล่ะ
เอ้ยdet ligger lite Nej, oj, det ligger också mamma. Det går bra mamma.
Hej då, hej då.
ทุกคนวันนี้จะทำมื้อค่ำเป็น เอ่อ ไก่อบซอสเทอริยากิเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้เป็นน่องไก่ น่องสะโพก แล้วก็แล่ตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วก็มีสะโพก <laughs> สะโพกแล่กระดูกออกแล้วสองชิ้น ทั้งหมดหกชิ้นจ้ะ ก็เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้ก่อนเนาะทุกคน วิธีหมักก็ง่ายๆ ซอสเทอริยากิ ซอสเทอริยากิอันนี้คือมีความหวานแต่ไม่เค็มมากนะทุกคน คือหวานหวานนำเลยแหละ เราก็จะปรุงเพิ่มนิดหน่อยเนาะ ใส่ซอสลงไป อ่ะ เพิ่มซอสหอย อย่างละนิดละหน่อยอ่ะทุกคน ซีอิ๊วขาวจ้า อยากให้เผ็ดนิดนึงใส่ซอสซอสพริกจ้ะ ซอสพริก อันนี้ก็เหลวเหลวเกินซอสพริกอันเนี้ย นี่ก็ซอสพริกจ้ะ ซอสพริกศรีราชานั่นแหละ ประมาณนี้ทุกคน ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็หมักทิ้งไว้ ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลนะทุกคน คือใครชอบก็ตามสะดวก แต่ว่าเราไม่เคยใส่น้ำตาลเลยเวลาใส่ทำซอสเทอริยากิเนี่ย คือมันหวานจริงอะยี่ห้อเนี้ย แต่ซื้อยี่ห้ออื่นมาก็เค็มนำเหมือนกัน ก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะ ก็เค็มนำอีกอะ แต่ที่นี่มันมีแบบนี้ขายไงทุกคน แบบนี้ทุกคน หรือใครจะใส่พริกไทยดำลงไปก่อนตอนนี้ก็ได้นะ แต่เราตอนที่เราจะเอาไปอบน่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกไทยดำ พริกไทยป่น อืม นั่นแหละ ก็หมักทิ้งไว้แบบนี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวค่อยเอาไปอบจ้า หมักความหมักจม จมดี เอาไป เอาไปให้เพื่อนแล้วก็ เออเอาตัวเองตัวเองจะกินอันนี้
Jag kan ta med en sån också.
จะเอา เอาไปให้เพื่อนอันนี้ เอาถุงไหนก็เอา แต่ถุงอันเนี้ยไม่ต้องเอาเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้
เดี๋ยวเขาเอาเอานี้พรุ่งนี้
เอานี้พรุ่งนี้
ว่าอันนี้มีเยอะ
อันนี้มีเยอะ อันนี้ให้เพื่อน อันนี้ตัวเองกิน แล้วไม่ลอง ไม่ลองเอาไปอีกหนึ่งให้เพื่อนกินเหรอ
เออมันเยอะไป
ใส่กระเป๋าดิลูก
ไม่ไม่
ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้มีกระเป๋า
อ๋อแต่ว่าธง
ใส่ตะแกรงจักรยานไป
นี่มันใหญ่กว่า
ฮะ
ธงอะไรลมมันมันใหญ่
<laughs> มันพกได้สองถุงเลยใช่ไหม คุณน่ะ เดี๋ยวครูบอกว่าแมทธิวขโมยอะไรของโรงเรียนหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีครับ ให้ดูเลย มีขนม
แต่ว่าอันนี้กินได้โรงเรียนอันนี้กินได้
เหรอ
กินอะไรก็ได้กินขนมลูกอมกิน
โรง โรงโรงเรียนนี่ให้กินอะไรก็ได้เหรอ เหรอ
พอเลยทีมา
På time eller på pause?
Vad som helst.
Ja, det är sant.
Ja.
กินขนมในเวลาเรียนก็ได้เหรอ
เดี๋ยว
แต่โรงเรียนที่มสามนี่ไม่ได้เลยเนาะ
บอ
ไม่ได้เลยแล้วไม่ให้ห่อแล้วไม่ให้เห็นด้วย เพราะว่าบางคนห่อข้าวไปกินอ่ะ มันเหม็นเนาะ
อืม
อืมแต่ถ้ากินขนมนี่ก็ต้องรอเวลาเบรกเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่โรงเรียนนี้กินได้เหรอ
กินได้ครับ
แมทธิวไม่ทำนะลูกคือตั้งใจเรียน
ไม่
กินตอนเบรกครับ ไม่บ่บ่ต้องเฮ็ดหูดังบานครับ ไม่ใช่ว่าเราทำได้แล้วเราต้องทำแล้วนั่งกินเสียงกุบกุบเราไม่ได้ยินคุณครูเรียกครับ ขนมเนี่ยมันกรอบมากนะครับ ถ้าแมทธิวกรุบงบงบเคี้ยวอยู่เงี้ยครับ มันไม่ได้ยินครูพูดนะครับ
แมน
มันแม่นตัว อย่าไปกินเด้อพักเบรกก็เจียงกิน นั่นเด้เฮ็ดตาโตหูดังบานบ่เชื่อดอก ดิว ดิวแล้วเหรอ
บอ
<laughs> ไปกินเวลาพักเบรกเด้อเฮ้ยของแม่
ขอบคุณอีหลีเด้อแม่ Og jeg må låse opp sykkel først.
Ja, sikkert. เอาเอาปั่นเป็นหรือเปล่าไปลูกไป Fin dag.
Ja, du også.
Ha det. Ha det. Vi ses snart igen. แดดออกบวกกับเอ่อต้นไม้เปลี่ยนสีเป็นสี สีส้มมั่ง สีเหลืองมั่ง มีสีเขียวด้วย สวยงามจากธรรมชาติจริงๆจ้ะทุกคน ก็อู้เดี๋ยว เห็น <laughs> เอาวิ่งไปแล้ว เห็นเหมือนไอ้กระต่าย กระต่ายป่าวิ่งไปแล้ว ส่วนมากจะเห็น จะเห็นอยู่ประมาณสามตัวอยู่ตรงนี้กระต่ายป่า แต่มันจะจะมาหน้าร้อนซะมากกว่า เออ คนดูบรรยากาศทุกคน ประเทศสวีเดนจากเมื่อก่อนนี้เงียบสงบเนาะ หมายถึงว่าเมื่อก่อนนี้แบบอยู่แบบเงียบๆสงบไม่ค่อยมีแบบอาชญากรอาชญากรรมทุกคน แต่มาพักหลังๆนี่ปีหลังๆนี้ก็คือ อาชญากรรมก็มีการฆ่ากันตายก็เกิดขึ้นเยอะ แล้วก็มีอุบัติเหตุแบบ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน ฝนมันตกทุกคน ฝนตกแล้วก็จะเฉอะแฉะนิดนึง แต่ก็ เอ่อ ดีหน่อยมันไม่แห้งจ้ะ <laughs> อย่างน้อยๆก็ต้นมงต้นไม้ได้รับความชุ่มชื้นช่วงนี้เนาะ เออ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ อบไก่ เราจะอบไก่อบไก่ ไก่ที่เราหมักไว้
มากวย
ทำไมมันหันข้างไม่ หันข้างไม่เท่ากัน <laughs> คือหันข้างบ่เท่ากัน ไม่ไม่เดี๋ยวจะ
แทซอส
ซอสต้องเอาเพราะว่า
ซอสต้องเอา
เราจะต้องการซอสด้วย ทุกคน
มันจะทำให้นุ่ม ทำให้นุ่มทำให้แซ่บ
ทำให้นุ่มทำให้แซ่บ
จะเอาพริกไทยมาไหม
เดี๋ยวแม่จะเอาพริกไทย
แม่เอาพริกไทย
แม่มือเลิกแล้ว พริกไทยดำจ้าทุกคนใครใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ต้องชอบ
กระดาษแม่ไปไหนตะกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบทุกคนเราจะปิดฟอยล์ไว้ก่อนเนาะ ปิดฟอยล์ไว้ก่อนแล้วก็อบประมาณ สัก ยี่สิบยี่สิบห้า นาทีแล้วค่อยเอาออก ที่ทำแบบนี้เพราะว่า จะให้ไก่อ่ะมันระอุข้างในก่อนมันร้อนข้างในให้มันสุกข้างในก่อนแล้วค่อยเอาความแบบ เอาความเกรียมเอาความอะไรก็ว่ากันไปทีหลังเนาะทุกคน อันนี้ปิดก่อนจ้า เอาเข้าเตาอบเลยจ้า นี่ยังเลยยองเอ้ย
อีหยังละสู
อ่ะ
ทุกคนเอาใส่เตาอบความร้อนสองร้อยยี่สิบห้าองศา
เออใส่ครับใส่
สองร้อยยี่สิบห้าองศาใส่ตรงกลาง ใส่ปิดแบบนี้ ยี่สิบนาที
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
หลังจากยี่สิบนาที ก็เอาฟอยล์ออก
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ลดไฟ
ลดไฟลงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยบอกทุกคน
ครับ เดี๋ยวค่อย บอก
โอเคครับอบไปครับ เอาทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์ออกนะ จ้ะ ฟอยล์ออกแล้วก็ลดไฟลงเหลือร้อยแปดสิบก็พอทุกคน ร้อยแปดสิบ ก็อบไปเรื่อยๆจ้า ได้หรือยังท่านผู้ชม สีก็น่าจะได้แล้วเนาะ <laughs> รออีกนิดหนึ่งจ้ะ
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน ปิดไฟปิดไฟอันนี้ปิดแล้วทุกคน
ไม่แล้วมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนไปวาง
ไม่วันอย่างงี้ก็ได้
เอาวางยังไงอะ
อย่างงี้
เอา
Fordi den lå
ไก่อบซอสเทอริยากิทุกคนอันนี้เป็น ถั่วลันเตาเนาะใช่ไหม
ใช่
ถั่วลันเตา
ผมต้องคิดด้วย
นี่เป็นข้าวกล้องนะทุกคนวันนี้ให้หนุ่มๆกับเรากินข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
อาหารสุขภาพนิดนึงวันนี้
อืม เปลี่ยนไปนิดนึง
อุ้ย อุ้ยไม่มีใครชอบนี่ ใช่ถั่วนี้ไม่มีใครชอบอืมพูดถึงกินได้
กินได้ครับ
อาหยิบนะ
ก็นี้เป็นถั่วแขกไม่ใช่
ถั่ว ถั่วแขก
โอ้ใช่
ใช่
ถั่วแขก
ผักสีเขียวนั้นเราชอบกิน
นี่ทุกคน
ชอบไหมอะ
ครับ
ชอบนะ
อือฮึ
อร่อยอยู่
ไก่
หืม อันไหนของอเล็ก
เฮ้ย
แม่เอานี้แล้วกัน
อันนี้ก็ได้ฮะ
คืออเล็กจะเอาชิ้นนี้ทุกคนนี่ นี่นี่อเล็กจะเอาชิ้นนี้
ใช่
แม่กับแมทธิวเอา น่องสะโพกแล้วก็สะโพกคนละชิ้นจ้ะนี่
อือหือ
เนาะโอเค
อือหือ
อันนี้เป็นซอสไข่ผงสำเร็จรูป
อือหือ
เราเน้นเนาะทุกทุกคลิปเลยทุกคนก็ยังมีคนถามมาแม่ทำไงคะบ่ได้ทำเองค่ะหมายถึงว่าซื้อผงสำเร็จรูปมาเนาะทุกคนแล้วก็มาทำตามข้างซองเนาะว่าเออใส่อะไรบ้างอันนี้เรียกว่าซอสไข่จ้า ราดตรงนี้ไปก่อนจ้ะ
อือหือ ก็นี้ของผม
อเล็ก
ก็เอาได้เอานิดหนึ่ง
อเล็กเอาไหม
ครับ
ใส่ผักใช่ไหม
อย่างนี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้ของแม่ครับ
อ้าว just det just det
อืม
<laughs> ลืมทุกคน
อันนี้ของอเล็กนะคะ
อือหือ
อืม
ได้หนึ่งช้อน
เอาหนึ่งช้อนพอ
อย่างนี้ครับ
อย่างนี้อืมโอเค
พอดี อือหือ
คน ไปกินข้าวแล้งกัน
ครับ
วันนี้ น่าอร่อยไหมอาหารเพื่อสุขภาพไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ดูแล้วมันสวยงามเหมือนสุขภาพจ้ะ
อือหือ
<laughs> โอเคไป ทิวมันเอ้ยแม่ทิวมันไปไหนเนี่ย
บ่ฮู้ดอก
แม่เด้อ ว่าเหยอะเด้อ
ไม่ได้หาดินมั้ง
เออยอ
ผมเอาให้น้องด้วยทุกคน
เออเอามาให้น้องด้วย ปิดไฟมาเลยลูก
ไม่ต้องบอก เอาร้อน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 
เอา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 
เออ ทำไมเธออย่างนี้ทุกคน อย่างนี้
อืม อืม กินเลยครับ
อือหือ
อยากจะบอกอเล็กเปิดอันนี้ให้หน่อยเปิดอันนี้นะ ตักใส่นี่ให้แม่ด้วย ไปทำน้ำพริกปลาร้าทุกคนใส่พริกเขียวนะเลย
เอากี่บาทมา
ใส่พริก ฮะ
กี่บาท
เอากี่บาท
มาหรอมา
Förröra men du kan bara ta upp bara.
โอเคอย่างนี้ อันนี้หนึ่งบาท
อ่าหนึ่งบาทหนึ่งช้อน
สอง
เดี๋ยว
สามอย่างนี้ไหมเอาอีก
เอาอีกนิดนึง จะกินกับไก่พอครับ
สี่บาททุกคน
สี่บาทเองเหรอ อือขายถูกเนาะ อืม เอาครับกินเลยครับกินเลยวาชูด
อีอี น่าจะแค่เขาเรียกซอสใช่ไหม
อืมเอาเลยซอสนั้นก็เอาครับ
หาซอสก่อนทุกคน
อันนี้เป็นซอสที่เราอบไก่เนาะ
ครับ
เราไม่ได้ชิมเลยทุกคนยังไม่ได้ชิมเลยเป็นไง
ต้องราดอย่างนี้ทุกคน
Varför äter du bredvid?
För att det var någonting som låg där.
อืม
Det gör alltid så. så.
You never let me down, you know that one.
เอาลุ้น
ลุ้นทุกคน
<laughs> ลุ้นรอน้องอ่ะ อืม
Men jag väntar ju på dig.
Ja, just det.
อืม
Hurry up, hurry up.
ก็วันๆก็ไม่รู้จะกินอะไรทุกคนเอ้ยหาอะไรที่แบบว่ามัน
Tar vi kyckling först.
เพราะไว้หมุน
Får jag gå till skolan, mamma?
อือฮึ
Ja, jag gör det. Hon har sagt det nu.
อืม
Okej, nu smakar vi en gång till.
ไม่ต้องชิมกินเลย
ดู ทำอย่างงี้ทุกคนทำอย่างงี้เอาเอาอย่างงี้ Bara nej. แค่ปล่อยทุกคน
เก็บหนังไว้กินทีหลังค่ะ
อืม
ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องถามทุกคนไม่ต้องถามทุกคน
ถามทุกคนได้
โอ้ดูว่าผม
อืม
อืม
อืมโสกด
เดี๋ยว
อืม
ยังไม่ชิม
แม่ยังไม่ได้ชิมเลย อันนี้ดำไปนิดนึง
อืม
ทุกคน
แม่อยู่ตรงนี้ด้วย
แม่อยู่ตรงนี้
เอ้แม่ก็ทำเหมือนผมดู
ไม่ใช่มันหั่นไม่ได้
อ๋อไม่ไม่ อ๋อ
เรื่องของเรื่องกินหนังไก่
อืม
อร่อย
ใช่
น้ำพริกปลาแดกใส่ข้าวกล้อง
<laughs> อู้ยังไม่ได้ชิมน้ำพริก
อืม
ชิมทีหลัง
ต้องเอาใส่ข้าว
ใช่ข้าวกล่อง
อืมมีผักด้วย
ปลาเคียว
เม็ดถั่วลันเตา
อืมอืม
ถั่วแขก
Det var gott, mamma.
อืมเอ๊ะฉันปกติ
Ja,
มันอร่อยทุกคน
kjempegodt. Delicious.
เดี๋ยวเอาไก่แม่เอาไก่จิ้มจิ้มน้ำปลาแดกนะ
อืมครับ
ทุกคน
ข่าว
ไม่ดีทุกคน
ข่าวแบบอาชญากรรมเนาะ
อือฮึ
เดโดเลยอืม
มันมีหลายที่ไม่ดีแต่ว่าวันนี้ดู
ข่าว วันนี้ดูข่าวแม่ก็ดู
เขา อืม
แม่ก็ดูข่าวอืม
ไม่ดูดูเมื่อวาน
อืม
อืม เพื่อนก็เห็น
เพื่อนก็เห็น
ว่า ก็มีทีมฟุตบอลเล่นอยู่
เหรอ
อืม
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 เขาบอกว่าคนสวีเดนนะห้ามบอกว่าเป็นคนสวีเดนห้ามห้ามแบบว่าแบบว่า เป็นสัญลักษณ์สวีเดนอย่างเงี้ย เขาบอกเขาห้ามเพราะว่าเขาห่วงความปลอดภัยไง คนสวีเดนตายเนาะสองคน อืม นั่นแหละ
อืม
บางทีเสพข่าวเราก็เครียดเนาะทุกคนก็จริงๆข่าวข่าวสารบ้านเมืองเราก็ต้องดูความเคลื่อนไหวไงทุกคน มันก็ต้องดูควบคู่กันไปกับชีวิตของเราอะชีวิตประจำวันของเราอะมันต้องดู เนาะ Vi vil ikke å se på noen som dårlige, men man må leve med.
อืม
Ja,
ครับ
vi må høre hva, hvordan går det med Sverige og med noen land.
อืม
Det er bare dårlig, dårlig. Det er ikke noe bra. Mm.
อืม
Det var ganska brutalt.
อืม แค่นี้ปะ
อืม มันเข้ากันดี
อืม
แมทธิวลองกิน
Påข้าวบ่
เอาข้าว
Spicy ทุกคน
อืม
แต่ว่า spicy
ใช่ สไปซี่เหมือนเดิม ใส่พริกเขียวด้วยนะวันเนี้ย ใส่พริกที่เรากินเมี่ยงนั่นแหละ
อืม
โอ้
อืม
เนาะ
โอ้ อืม
แซ่บเนาะ
อืม
ปลาแดกแซ่บเนาะ แมทเนาะ <laughs> อืม กินทีละนิดละนิดเลย
อืม
อืม Vi er gode fra drømmen.
Det <coughs> Det var jag inte. Det var no.
No.
Videre.
Det er ekte kjærlighet.
Går
Gode fra drømmen.
i all evighet.
Det Strømsø åsen faller.
Kun.
Og til elva tørker inn.
Er godset fra drømmen.
Er gode fra drømmen, klubben min. Vi er gode fra drømmen. Vi er ekte kjærlighet. Gode fra drømmen. I er evighet. Videre.
เขาลองแล้วก็ทำแล้วก็ทำอย่างนี้กับจมูก
ยังไม่จบ
Jo.
เย็นเห็น
Och Tromsø åsen faller.
ใช่
Och gräva dörren.
Här godset faller.
Agusse fra drømmen, klubben min. <laughs> Vi er gode fra drømmen.
Nej, vad är det?
Kom igjen!
Nej, vad? Nej!
Kom igjen!
Jag vet inte vad.
Vi er gode fra drømmen. เอ้ยมันเป็นมันเป็นทีมฟุตบอลที่แบบ ที่
Dålig människa.
ไม่ใช่โดลี่ det er som
Ja, men det räcker, de är bäst Norge.
det er som din team här som det är det ja det är som här för drömmen alltså.
Du? Ja, då är dålig.
Nej, det är inte dåligt. Det är inte dåligt.
Kan det vara så här lite?
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้วพี่น้องจ้าไปอิ่มแล้ว ดู คนนี้ซากว่า
Det är inte lite av glas och så.
มู ช้ากว่าเพื่อนเขาเลยโอเคเดี๋ยวขอเก็บถ้วยเก็บชามเนาะทุกคนเดี๋ยวพอกันใหม่เด้อจ้ะสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Wow.